หลังจากเราคว้าน รอยกิ่ง เราจะไม่ให้ยาวเกินไปครับขนาด ว่า1 นิ้ว นะ ประมาณ1 เซนนะครับ1 เซนติเมตรหรือว่า1 เซนหรือว่า1 เซน1 เซนติเมตรเนี่ยครับ ขนาดนี้ ระหว่างข้อ ของกิ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ดิดใบ ตัดกิ่งใบ ตัดกิ่ง ตัดใบนี้ออก เพื่อที่เราจะได้ ตอนตุ่มหรือว่า ถุง ขุยมะพร้าวนะครับ นี้เราจะขูดเนื้อเยื่อ ลงครับ จากส่วนปลาย เราจะขูดลง ขูดลงครับ เรียบร้อยเอาน้ำกะปิที่ละลายแล้ว ลดนะครับ ตัวนี้ หลังจากเราใส่น้ำกะปิ เสร็จสรรพแล้วก็ ใส่ขุยมะพร้าว รัดด้วยเชือกฟาง ให้แน่นที่สุด อันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการตอนกิ่งฝรั่งแป้นสีทอง แล้วเราก็จะรอดูผล จนกว่ารากมันจะ แตก หรือ เดินเต็มถุง ที่ตอนไว้ ก็ประมาณสัก 30 กว่าวันครับ1 เดือน ก็จะ รู้ว่า กิ่งตอนที่เราตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ